สวัสดีค่ะ พบกับ sasikazugou โอโหโตเกียว Japan วันนี้พาชมไฟประดับยามราตรีย่านสุดหรู Roppongi Hills เที่ยวแบบแม่อันไหนดื่มฟรีแล้วมันหิวใจ Roppongi ใช้รถไฟใต้ดินไปได้หลายสาย ถ้าจากสถานีรถไฟชินจูกุ นั่งรถไฟใต้ดินสายโอเอโดไลน์น่าจะใกล้ที่สุดไม่ถึง สามสิบ นาที ถ้าคุณเดินเที่ยวไวไม่อยากเสียตังค่ารถไฟ จากทางออกนี้ไปได้ทั้ง Roppongi Hills และก็ tokyomidtown ถ้าเป็นรถไฟใต้ดินสายฮิบิยะ ทางออกจะเป็น หนึ่ง ซี เชื่อมอาคารโดยตรง เราออกจากรถไฟสายโอเอโดะใช้เวลาเดินประมาณ สี่ นาที สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร Roppongi Hills มีตึกโมริสูง สองร้อยสามสิบแปด เมตร เป็นแหล่งรวมบันเทิงร้านอาหาร โรงแรมหรูหราและแกลเลอรี่ศิลปะ เปิดทำการปีคศสองพันสาม เคยากิสากะเป็นบริเวณที่ประดับไฟไปจนถึงคริสต์มาส มีบอกจุดถ่ายรูปสวย มีแลนด์มาร์ครูปปั้นแมงมุมเป็นจุดรวมพล สี่โมงเย็นเดือนพฤศจิกาก็แสงดีแดดสวย ช่างเข้ากับใบไม้เหลืองแดง เห็นโตเกียวทาวเวอร์ได้สวยอีกมุมหนึ่งของโตเกียว อย่าลืมแวะมาตอนค่ำคืน สวยโรแมนติกมาก ขนาดมือถือกิ๊กก๊อกของเรายังถ่ายได้ขนาดนี้ โมริทาวเวอร์สูง ห้าสิบสี่ ชั้น ชั้นที่ ห้าสิบสาม เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะโมริ บนชั้นที่ ห้าสิบสอง เป็นโตเกียวซิตี้วิว คุณสามารถมองเห็นโตเกียวทาวเวอร์และทิวทัศน์ยามค่ำคืนที่สวยงามของโตเกียวได้ ชั้นที่ติดกับโรงแรมแกรนด์ไฮแอทก็มีร้านค้ามาร่วมฉลองคริสต์มาส มีไปจนถึงวันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวาคม มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งทานหน้าร้าน แต่ยิ่งช่วงใกล้คริสต์มาสคนจะยิ่งเยอะมาก หยุดดูร้านขายดอกไม้ สีสันละลานตาจัดได้สวยมากๆ เห็นราคาแล้วก็อึ้ง ช่างมีไอเดียบรรเจิดเลิศเลอ เอาดอกไม้สดมีทั้งองุ่นชายมัสคัตมาใส่กล่องให้หรูหราอัพราคาได้อีก วิธีการจัดดอกไม้ของเขาก็ดูสวยแปลกตาดี สีสันสดใสมาก ดอกไม้ก็น่าจะแพงกว่าจะได้สักช่อคงหมดไปหลายดอก ดูจนเพลินลืมไปเลยว่าเรามาทำอะไรเนี่ย ทำไมช้อปปิ้งแบรนด์เนมหรูระดับโลกที่มีอยู่หลายยี่ห้อ หรือนั่งร้านคาเฟ่ที่ราคาหลายตังค์ ก่อนจะเย็นค่ำย่ำราตรีดูไฟประดับระยิบระยับ ก็มีสวนกลางตึกหรูนั่งชิลๆดูใบไม้เปลี่ยนสีได้ เห็นตึกนี้แล้วนึกถึงไอคอนสยาม ฝั่งท่าขึ้นเรือร่องแม่น้ำเจ้าพระยา ดูคล้ายกันอยู่นะ รูปหัวใจทองคำของศิลปินชาวฝรั่งเศส ส่วนโมริการ์เด้นอยู่ระหว่าง Roppongi Hills แล้วก็สถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮี ที่คุณเห็นเป็นตึกทรงกลมกระจก มีโปสเตอร์ขนาดยักษ์ เป็นโปสเตอร์รายการที่ฉายในช่องทีวีอาซาฮี สวนเข้าชมฟรีได้ไม่มีค่าใช้จ่าย ศิลปินน้องใหม่ที่คุณได้ยินเสียงเพลงของพวกเขาในคลิปนั่นแหละค่ะ จัดพื้นที่บริเวณด้านหน้าอาคารให้แฟนๆได้ร่วมถ่ายรูป ช่วงซากุระบานก็สวยไปอีกแบบ ออฟฟิศของสถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮีบริเวณชั้นหนึ่ง สามารถเข้าไปชมได้ฟรี สามารถช้อปปิ้งสินค้าของศิลปินชื่อดัง เช่นโดราเอมอน หรือชินจัง ก็ฉายอยู่ที่ช่องนี้ เหล่าฮีโร่ห้าสีขวัญใจของเด็กๆ ก็ฉายอยู่ช่องนี้ด้วย มาสคอตของช่องออกมาช่วงพยากรณ์อากาศ การโปรโมทละครศิลปินดาราของช่อง ศิลปินชื่อดัง ดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ชินจังกับครอบครัวและก็พ้องเพื่อน ละครซีรีส์ชื่อดัง แนวสืบสวนไขคดีสไตล์การ์ตูนโคนัน เคยมีพระเอกสุดหล่อละครซีรีส์ จี ที โอ คุณครูพันหายากเข้าร่วมแสดงด้วยหลายตอนชื่อซีรีส์ ไอโบ tokyo ดีเทคทีฟดูโอ สนุกมากๆ ปีนี้เข้าปีที่ ยี่สิบห้า แล้ว ตึกกระจกติดโปสเตอร์ขนาดยักษ์ รายการที่ฉายของสถานีโทรทัศน์อาซาฮี ไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ ห้าโมงเย็นก็เริ่มมืดแล้วไปดูไฟกันจะได้ไม่ต้องกลับบ้านดึก จำวิวที่มองเห็นโตเกียวทาวเวอร์ได้หรือเปล่า จะมีทางเดินเชื่อมตึก เราจะข้ามสะพานไปดูไฟบริเวณนี้กันก่อน จะเห็นเป็นทางเดินเชื่อมระหว่างตึกเพื่อจะได้ข้ามถนนได้สะดวก ซึ่งเป็นจุดที่มองเห็นได้ทั้งไฟประดับ และก็สามารถมองเห็นโตเกียวทาวเวอร์ แต่คนมารอถ่ายรูปก่อนที่เราจะมาถึงอีก ก็เลยต้องมองหาวิวที่ไม่ต้องติดคน แต่ก็ทำไม่ได้คนเยอะขนาดนี้ติดคนแน่นอน คุณต้องไปหาแอปลบคนแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรได้เห็นบรรยากาศ ถ้าไม่มีไม้เซลฟี่คุณก็ต้องยกแขนขึ้นสูงๆ ลงมาด้านล่างคนเยอะกว่าข้างบนอีก ร้านหลุยประดับไฟสวยงามตั้งเด่นเป็นสง่าเห็นมาแต่ไกล ไฟเขียวให้คนเดินข้ามถนนแล้ว แต่คนไม่ยอมเดินข้ามหยุดถ่ายรูปโตเกียวทาวเวอร์กับไฟประดับ ก็เลยจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยกั้นเพื่อความปลอดภัย เพราะที่เห็นบางคนไฟเขียวของรถเริ่มแล้วก็ยังเออระเหยอยู่ เราถ่ายภาพจากด้านข้างมันก็มองเห็นชัดแล้วก็สวยดีอยู่นะคะ ไม่ต้องไปยืนอยู่ตรงกลางถนนก็ได้ ดูฝั่งแมงมุมยามค่ำคืนกันบ้าง ลานกว้างตรงนี้ก็ประดับไฟสวยดี มาดูไฟประดับฝั่ง tokyomidtown กันบ้าง นั่งรถไฟมาทางเดินก็จะเชื่อมกับตึกของ tokyomidtown โดยตรงเลย tokyomidtown เป็นผลงานของโครงการพัฒนาเมืองขนาดใหญ่ที่อยู่เลย Roppongi Hills รวมถึงเป็นที่ตั้งของโรงแรมหรูริสคาร์ตันและพิพิธภัณฑ์ซันโทรี นอกจากนั้นยังเป็นที่ตั้งของบริษัทยาฮูเจแปน ฟูจิฟิล์ม โคนามิ และบริษัทอื่นๆ ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามสุดหรูรีฟาก็มาออกบูธแต่จบไปแล้วให้ไปตามต่อที่มิสุโกชิกินซ่านะจ๊ะ ที่ Roppongi tokyomidtown เขาจะจัดไฟแสงสีอยู่ในสวนสาธารณะที่ชื่อว่า Christmas Garden Light สามารถเข้าชมฟรี เดินได้สบายๆ ไม่ได้อยู่สองข้างทางเหมือนที่ Roppongi Hills แต่เขาก็มีโชว์แสงสีเสียงน้อยๆให้ดูกันพอหอมปากหอมคอ จัดอยู่ในสวนไม่ต้องคอยระวังรถเลยมีน้องหมา และก็ครอบครัวพาเด็กๆมาเดินเล่นเยอะเลยค่ะ แบรนด์หรูมาช่วยจัดงานเสียสละเสียเงินและเวลา น่าจะเวียนทำหน้าที่กันไปทุกปี ปีหน้าเป็นของใครมาคอยติดตามกัน เป็นน้องหมาเมื่อกี้หรือเปล่า ลงจากรถด้วยสู้ๆนะจ๊ะตามใจแม่เขาหน่อย มีไฟเยอะสองหน้า ดูหน้าขาวดีจังเลย ตัวจริงก็ไม่ได้ขาวแบบนี้หรอกจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ขอแค่คนละหนึ่งไลค์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แม่จะได้มีแรงเดินทำคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ พบกับแสงสียามราตรีที่ไหนในโตเกียว โปรดติดตามตอนต่อไป ไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย